พลโทชุมโซซีดโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชา
យើង តចិត្ត គឺ នឹងគិតថាថ្មី
ออกแถลงถึงผลการปะทะกันระหว่างทหารกัมพูชากับทหารไทยที่ปราสาทตากาเบและตาโมน
ជា ពីម លើ កម្លាំង យើង ឈរជើង មុន យើង
ซึ่งติดกับพรมแดนประเทศไทยเมื่อวานนี้ กระสุนปืนใหญ่จากฝั่งไทยตกใส่หลายหมู่บ้าน ลึกเข้าไปในพรมแดนกัมพูชาถึง 20 กิโลเมตรจนได้รับความเสียหายอย่างมาก
សូមអរគុណ
และทำให้ทหารกัมพูชาเสียชีวิต 3 นาย และบาดเจ็บ 6 นาย
ហើយខ្ញុំ
และระหว่างที่แถลงนะครับพลโทชุมเกิดความเสียใจอย่างสุดกลั้น จนไม่อาจแถลงข่าวต่อไปได้ต้องยกเลิกไปโดยปริยาย
លើកម្លាំងឲ្យ ឈរ ជើងមុន
หลังวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2554 ที่พลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณเสนาธิการกองทัพบกพร้อมคณะได้เปิดการเจรจากับฝ่ายกัมพูชาที่นำมาโดยพลโทฮุนมาเน็ตจนได้ข้อสรุปอันนำไปสู่การหยุดยิงของทหารทั้งสองฝ่ายที่บริเวณชายแดนแถบเขาพระวิหารจังหวัดศรีสะเกษ กองทัพบกได้ลดระดับความเข้มข้นของแผนจักรพงศ์ภูวนาถที่ใช้ตลอดการศึกเขาพระวิหารแต่ขแมร์ก็คือขแมร์แม้จะลดระดับความเข้มข้นของแผนป้องกันประเทศแต่กำลังทหารไทยยังคงต้องตรึงกำลังตลอดแนวชายแดนทั้งในส่วนของกองกำลังบูรพากองทัพภาคที่ 1และกองกำลังสุรนารีกองทัพภาคที่ 2กองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดของกองทัพเรือและฝูงบินกองทัพอากาศที่นาวากาศเอกคงศักดิ์จันทรโสภาผู้บังคับการกองบิน 1กองพลบินที่ 2ยังไม่ได้มีการสั่งการให้เตรียมพร้อมอะไรเป็นพิเศษแต่ฝูงบินรบทั้ง F-16 ที่ประจำการอยู่ในกองบิน 1นั้นได้เพิ่งผ่านการฝึกร่วมผสมคอบบ้าโกระหว่างกองทัพอากาศไทยกับกองทัพอากาศสหรัฐอเมริการะหว่างวันที่ 7 ถึงวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2554 ในพื้นที่เหนือน่านฟ้าจังหวัดนครราชสีมา ชัยภูมิ สุรินทร์และบุรีรัมย์ตามปกติ โดยกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาได้นำเครื่องบินรบ F-18 มาร่วมฝึก 10 ลำ ในขณะที่กองบิน 1 กองพลบินที่ 2 จังหวัดนครราชสีมาใช้เครื่องบินรบ F-16 ที่ประจำการอยู่ 2 ฝูง 21 ลำเข้าร่วมการฝึก โดยในช่วงนั้นสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชามีกำลังรบหลักที่มีกองพลทหารราบที่ 6 เป็นเจ้าภาพ โดยแบ่งพื้นที่รับผิดชอบออกเป็น 3 ส่วนคือ หน่วยเฉพาะกิจพระวิหารที่ 1 ดูแลพื้นที่เขาพระวิหาร ภูมะเขือ พื้นที่ข้อพิพาท อันมีพันเอกสมชายเพ็งกลุดเป็นผบ.ชก.1 หน่วยเฉพาะกิจพระวิหารที่ 2 ดูแลพื้นที่ชายแดนแถบจังหวัดสุรินทร์มีพันเอกธัญญาเกติสารเป็นผบ.ชก.2 หน่วยเฉพาะกิจพระวิหารที่ 3 ดูแลพื้นที่ช่องสงำอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษมีพันเอกธเนศวงศ์ชอุ่มเป็นผบ.ชก.3 ส่วนกำลังทหารพรานนั้นมีพันเอกธนศักดิ์มิตรพรานนท์ผบ.หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 23 ทางด้านชายแดนจังหวัดสุรินทร์นั้นก็เป็นหน้าที่ของพันเอกณัฐศรีอินทร์ผบ.หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 26 โดยมีกำลังพลจากกองพลทหารราบที่ 3 เป็นกำลังเสริมในแต่ละหน่วยชก.และขึ้นตรงการบังคับบัญชาต่อพลตรีชวลิตชุนประสานผบ.พลร.6 และผบ.กองกำลังสุรนารีโดยยังใช้ที่ตั้งของกรมทหารพรานที่ 23 อำเภอกันทรลักษณ์เป็นกองบัญชาการกองทัพภาคที่ 2 ส่วนหน้าดังเดิม ด้านหน่วยป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกโดยพลตรีสำเริงสามดาวผู้บัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานได้มีการสั่งการให้กำลังทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน4หน่วยยิงและกำลังอีก1กองร้อยจำนวน90นายเตรียมพร้อมสนับสนุนกำลังเสริม ส่วนกองพันทหารปืนใหญ่ที่23กรมทหารปืนใหญ่ที่6ได้จัดกำลัง1บก.พันปืนใหญ่และ1กองร้อยปืนใหญ่ที่นำโดยพันโทสมรักดวงกลางผู้บังคับกองพันและร้อยเอกเสนีศรีชาดาเป็นผู้บังคับกองร้อยก็ยังคงตรึงกำลังอยู่ในพื้นที่รวมทั้งกองพันทหารปืนใหญ่ที่103กรมทหารปืนใหญ่ที่3กองพลทหารราบที่3ค่ายสุรนารีด้วย นอกจากนั้นยังมีกำลังทหารราบจากกรมทหารราบที่8จำนวน3กองพันที่เดินทางไปฝึกรบตามแนวรอบชายแดนไทยกัมพูชาที่อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุปะทะไม่ไกลนักและถูกสั่งให้หยุดฝึกชั่วคราวให้เตรียมเดินทางเคลื่อนกำลังระดมรถถังรถหุ้มเกราะปืนใหญ่ปืนต่อสู้อากาศยานประชิดชายแดนรอคำสั่งหากเหตุการณ์รุนแรงและบานปลาย ส่วนกำลังรบหลักหมวกแดง2หน่วยหน่วยพร้อมรบเคลื่อนที่เร็ว RDF จากกรมทหารราบที่31รักษาพระองค์ที่นำมาโดยพันเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผบ.ราบ31รอ.ได้ถอนตัวออกจากพื้นที่แล้วส่วนหน่วยรบพิเศษจากกองพันจู่โจมหรือชก90ที่นำมาโดยพันโทวินัยพิมายผบ.พันจู่โจมยังคงอยู่ในพื้นที่ตลอดแนวชายแดน และแน่นอนที่สุดพระเอกของงานที่เพิ่งเก็บฉากไปหมาดๆยังเหล่าปืนใหญ่ลากจูงและปืนใหญ่อัตราจรทั้งขนาด105มิลลิเมตรและขนาด155มิลลิเมตรของไทยทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น M119 M198 GSN 45 หรือปืนใหญ่ที่โด่งดังจากสมรภูมิอัฟกานิสถานอย่างซีซ่าปืนใหญ่อัตราจรสัญชาติฝรั่งเศสต้นเหตุแห่งข้อพิพาทล้วนยังเก็บตัวเงียบอยู่ในพื้นที่พร้อมจะถล่มทุกเป้าหมายด้วยความแม่นยำราวกับตาเห็น และจากการปะทะกันอย่างรุนแรงในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่บริเวณเขาพระวิหารที่ผ่านมานั้นทำให้เราได้เห็นแสนยานุภาพกองทัพกัมพูชาผ่านเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องหรือ BM21 ที่เพิ่งจะมีการยิงทดสอบกันไปเมื่อปีที่แล้วกว่า200นัดที่จังหวัดกำปงสมในเดือนมีนาคมและไม่กี่เดือนให้หลังก็มาลงสนามจริงโดยการยิงถล่มเข้าใส่หลังคาโรงเรียนอาคารบ้านเรือนทุ่งนาป่าเขาในฝั่งไทยยังฮึกเหิมห้าวหาญชาญชัยยิ่งนักด้วยพลานุภาพการยิง40นัดต่อเนื่อง หากแต่คล้อยหลังการเปิดเผยที่ตั้งของเหล่า BM21 ไม่นานทั้ง UAV อากาศยานไร้นักบินเรดาร์ผู้ตรวจการหน้าของเราก็ทำงานทันทีจากนั้นทั้ง M119 M198 พระเอกตัวจริงของงานก็ประเคนลูกยาวเข้าใส่โดยความแม่นยำระดับตาเห็นแจกกระสุนให้กินชนิดที่เรียกว่าเลี้ยงกันไม่อั้นก่อนที่ซีซ่าราชาสนามรบจากฝรั่งเศสประเทศลูกพี่ผู้อยู่เบื้องหลังข้อพิพาททั้งปวงนี้จะจัดการดับซ่าลูกน้องตัวเองจน BM21 เสียงเงียบไปกลายเป็นเสียงสะอื้นไห้แทน เรื่องราวตำนานประวัติศาสตร์สงครามดวลเดือดเขาพระวิหารเมื่อปืนลูกพี่ขยี้ลูกน้องจนร้องไห้จะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง หลังการศึกที่เขาพระวิหารสงบลงไปในเดือนกุมภาพันธ์ 2554 ดูเหมือนกองทัพกัมพูชามีการเสริมกำลังในด้านอื่นตั้งแต่จังหวัดอุดรมีชัยจนถึงจังหวัดพระวิหารฝั่งตรงข้ามจังหวัดสุรินทร์จนถึงจังหวัดศรีสะเกษที่นำมาโดยทหารปืนใหญ่และทหารรบพิเศษจากกองพลน้อยสนับสนุนที่ 4 อันมีกำลัง 4 กองพันประกอบด้วยกองพัน 421 กองพัน 422 กองพัน 423 และกองพัน 424 โดยแบ่งให้กองพัน 421 และ 423 ตั้งฐานปฏิบัติการอยู่บริเวณปราสาทตาควายกองพัน 422 อยู่บริเวณปราสาทตาเมือนและกองพัน 424 อยู่ที่บริเวณด่านผ่านแดนช่องจอมโอเสม็ดรวมกับกองร้อยเดิมคือกองร้อยที่ 6 กองพัน 402 อีกนับ 100 นายได้ที่ตกค้างมาจากการสู้รบในเดือนกุมภาพันธ์และยังมีกองร้อยที่ 4 จากกองพัน 402 เสริมเข้าอีกบริเวณเขาแหลมและช่องปลิงส่วนที่พนมปอยใกล้หลักเขตแดนที่ 17 มีกองร้อยป้องกันชายแดน 402 ประจำการอีกนับร้อยคนพร้อมปืนใหญ่และอาวุธหนักเต็มอัตรา ส่วนบริเวณตรงข้ามปราสาทตาเมือนธมบ้านหนองคันนาตำบลตาเมียงอำเภอพนมดงรักนั้นกองพลน้อยที่ 2 ได้ระดมพลกว่า 1,000 นายเข้าประชิดตัวปราสาทห่างไปเพียง 150 เมตรนำมาโดยพันเอกเนี้ยวงเสนาธิการกองพลน้อยที่ 42 และที่บริเวณปราสาทตาควายอำเภอกาบเชิงก็มีกำลังกว่า 500 นายและตำรวจตระเวนชายแดน 702 อีก 3 กองร้อยตั้งกำลังบริเวณช่องบานละแงะช่องจอมและช่องกลาง นอกจากนั้นยังมีทหารประจำชายแดนที่ 402 ด้านทิศตะวันออกและทิศตะวันตกรวมทั้งหน่วยป้องกันชายแดนที่ 406 รวมกับกำลังทหารประจำจังหวัดอุดรมีชัยจังหวัดบันเตียเมียนเจยและจังหวัดเสียมราฐเข้าตรึงพื้นที่รอบปราสาทตาควายและปราสาทตาเมือนธมอย่างต่อเนื่องหน่วยรบพิเศษกองพัน 402 ที่ตั้งฐานอยู่เขาจันกระเจกใกล้หลักแดนที่ 13 ห่างฐานกรมทหารพรานที่ 26 ไม่มากนักก็มีความเคลื่อนไหว ส่วนอาวุธหลักที่ใช้นั้นมีทั้งรถถัง T-54 25 คัน T-55 10 คัน ปืนใหญ่ 105 มิลลิเมตร 2 กระบอก ปืนใหญ่ 122 มิลลิเมตร 1 กระบอก 120 มิลลิเมตร 6 กระบอก และตัวทีเด็ดคือ BM21 จรวดหลายลำกล้อง 4 หน่วยยิง โดยอาวุธของกัมพูชานั้นนอกจากที่ตกค้างมาจากยุคสงครามเย็นก็ยังมีที่มิตรประเทศเช่นเวียดนามให้การสนับสนุนรวมทั้งร่วมวางแผนยุทธการให้อย่างลับๆมาตลอด โดยมีข้อมูลเปรียบเทียบกำลังรบของไทยและกัมพูชาไว้ณพุทธศักราช 2554 นั้นกำลังรบของกัมพูชาประกอบด้วยกรมทหารราบ 9 กรม กองพันยานเกราะ 3 กองพัน กรมทหารช่าง 4 กรม กองพลน้อยต่อต้านการก่อการร้าย 3 กองพล รวมกำลังพลประมาณ 100,000 นาย และยังมีหน่วยรบย่อยอิสระแตกเป็นกลุ่มอีกกว่า 60 กลุ่ม ซึ่งรวมทั้งหน่วยรบพิเศษชื่อดังนายวันวัน อาวุธยุทโธปกรณ์หลักๆนั้นกองทัพบกกัมพูชามีรถถังหลักเฉพาะ T-54 และ T-55 รวมกันประมาณ 400 คัน และยังมี T-59 อีก 200 คัน โดยในจำนวนนี้มี T-55 ที่เพิ่งถูกนำขึ้นจากเรือที่ท่าเรือสีหนุวิลเมื่อวันที่ 20 กันยายน 2553 และเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ 2554 สำนักข่าวในกรุงพนมเปญได้เปิดเผยให้เห็นการเคลื่อนกำลังของ T-55 รุ่นใหม่ที่สั่งซื้อมาจากยูเครนเข้าไปยังบริเวณชายแดนไทยด้วย โดย T-55 ล็อตนี้จำนวน 55 คัน ส่งมาถึงท่าเรือสีหนุวิลพร้อมกับยานลำเลียงพลหุ้มเกราะ BTR 60 อีก 54 คัน และยานลำเลียงอื่นๆรวมประมาณ 100 คันในล็อตเดียวกัน โดยในช่วงเช้าวันเสาร์ที่ 5 กุมภาพันธ์ 2554 ช่วงที่มีศึกเขาพระวิหารนั้น สำนักข่าวในกัมพูชาได้เผยภาพรถถังที่ผลิตในยูเครนกำลังปฏิบัติการในพื้นที่ที่ไม่มีการระบุ และ 2 คันจอดซุ่มอยู่ในเขตป่าเขา โดยมีหมายเลขเป็นรุ่นเดียวกันกับรถถังที่ส่งถึงท่าเรือสีหนุวิลเมื่อวันที่ 20 กันยายน 2553 เป็นเครื่องบ่งชี้ โดยรถถัง T-54 และ T-55 นี้มีพัฒนาการต่อเนื่องมาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2 โดยรุ่นใหม่ล่าสุดนั้นติดเครื่องยนต์ดีเซล V12 แล่นด้วยความเร็วสูงสุดถึง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเมื่อมีบรรทุก มีรัศมีปฏิบัติการ 500-600 กิโลเมตร สร้างชื่อเสียงในเรื่องความคล่องตัวในการปฏิบัติการอย่างคล่องแคล่ว ได้รับความนิยมสูงสุดในค่ายคอมมิวนิสต์ในอดีต มีการผลิตใช้งานออกมาแล้วราวๆ 100,000 คัน ตามข้อมูลจากเว็บไซต์ Russia Defense รถถัง T-55 หุ้มเกราะหนา 200-203 มิลลิเมตร โดยมีปืนกลหลายขนาดเป็นอาวุธหลักเพราะติดปืนกลได้หลายรุ่น อย่างไรก็ตามในสงครามยุคใหม่โอกาสที่จะเกิดการสู้รบด้วยยานเกราะแบบที่เคยเห็นนั้นแทบจะไม่มีโอกาสแล้ว รถถังในปัจจุบันนั้นจึงทำหน้าที่สำคัญเพียงสนับสนุนการรบของทหารราบ แต่ในขณะเดียวกันกลับมีโอกาสตกเป็นเหยื่อของอาวุธต่อต้านสมัยใหม่ได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นที่ยิงจากพื้นหรือยิงจากอากาศ และกองทัพไทยก็มีเขี้ยวเล็บทันสมัยพวกนั้นพร้อมมูลอยู่ในมือหมดแล้ว นอกจากนั้นกองทัพกัมพูชายังมีรถถังเบาทั้งที่มาจากรัสเซียจีนและฝรั่งเศสอีกประมาณ 100 คัน รถหุ้มเกราะอีกประมาณ 500 คัน ปืนใหญ่สนามลากจูง 400 กระบอก ระบบจรวดหลายลำกล้องที่มีหลายรุ่นทั้งไทย 81 RM70 และตัวทีเด็ด BM21 ที่มีนับ 100 หน่วยยิง ส่วนกองทัพเรือกัมพูชานั้นมีขนาดเล็กมากคล้ายกองเรือชายฝั่งและกองเรือลำน้ำ โดยมีเรือตรวจการจำนวน 2 ลำ เรือเร็วโจมตีที่เป็นเรือปืน 2 ลำ ต่อมาในปี 2548 จีนได้บริจาคเรือตรวจการขนาด 46 เมตร 4 ลำ เรือตรวจการ 20 เมตร 3 ลำ และเรือลำเลียงสัมภาระให้อีก 1 ลำ ส่วนกองทัพอากาศกัมพูชาเฉพาะเครื่องบินขับไล่ในวันนั้น กัมพูชามีเครื่องบินขับไล่มิก 21 และมิก 21 UM จากรัสเซียอย่างละ 1 ลำ ซึ่งว่ากันว่าไม่อยู่ในสภาพพร้อมทำการบิน ในขณะที่เว็บไซต์ globalfirepower.com ซึ่งเป็นเว็บไซต์ทางการทหาร ได้เปิดเผยผลการจัดอันดับความแข็งแกร่งทางทหารประจำปี 2554 ของประเทศต่างๆทั่วโลก พบว่าประเทศไทยถูกจัดให้อยู่ในลำดับที่ 19 ดีขึ้นจากปี 2554 ที่อยู่ในอันดับที่ 28 และหากจัดเฉพาะกลุ่มประเทศภูมิภาคเอเชีย ไทยอยู่อันดับที่ 8 โดยมีจีนเป็นอันดับที่ 1 ตามมาด้วยอินเดีย เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น อิหร่าน ไต้หวัน อินโดนีเซีย ขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านไทยอย่างมาเลเซียอยู่อันดับที่ 27 สิงคโปร์อยู่อันดับที่ 41 โดยรายชื่อประเทศที่ถูกจัดอันดับนั้นไม่มีชื่อของพม่า ลาว และกัมพูชา ซึ่งล้วนแล้วแต่มีแนวชายแดนติดกับไทยแต่อย่างใด โดย Global Firepower ระบุว่าการจัดอันดับครั้งนี้คำนวณจากปัจจัยต่างๆ 45 ปัจจัย อาทิเช่น ความพร้อมของกองกำลัง อาวุธยุทโธปกรณ์ ความสามารถในการส่งกำลังบำรุง ปัจจัยการเงินในการทำสงคราม โดยเลือกเปรียบเทียบด้านความพร้อมและความสามารถในการรบเมื่อต้องทำสงครามทั้งแบบภาคพื้นดิน ทางทะเลและทางอากาศ โดยไม่นับรวมความสามารถในการใช้อาวุธนิวเคลียร์ โดยเว็บไซต์ทางทหารชื่อดังดังกล่าวรายงานโดยอ้างข้อมูลจากห้องสมุดรัฐสภาสหรัฐอเมริกาและสำนักข่าวกรองกลางสหรัฐอเมริกาว่าในปี 2554 นี้ ไทยมีงบประมาณกลาโหม 5,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 156,000 ล้านบาท และมีกำลังทหารพร้อมรบ 305,860 นาย กำลังสำรองพร้อมรบ 245,000 นาย กองทัพบกมีรถถัง 542 คัน ยานลำเลียงพลหุ้มเกราะ 1,005 คัน ปืนใหญ่ชนิดลากจูง 741 กระบอก ปืนใหญ่อัตราจร 26 กระบอก ระบบจรวดหลายลำกล้อง 60 ชุด ปืนคอ 1,200 กระบอก อาวุธนำวิถีต่อสู้รถถัง 818 ชุด อาวุธต่อสู้อากาศยาน 378 หน่วย และยานยนต์ส่งกำลังบำรุง 4,600 คัน กองทัพอากาศไทยมีเครื่องบินแบบต่างๆ 913 ลำ มีเฮลิคอปเตอร์ 443 ลำ ซึ่งข้อมูลส่วนนี้ทางเว็บไซต์น่าจะเข้าใจผิด โดยการนำเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพบกไปรวมอยู่ที่กองทัพอากาศด้วย นอกจากนั้นกองทัพอากาศยังมีเครื่องบินสนับสนุนอีก 105 ลำ ส่วนกองทัพเรือนั้นมีกองเรือทั้งสิ้น 164 ลำ แยกเป็นเรือบรรทุกอากาศยาน 1 ลำ เรือฟริเกต 6 ลำ เรือยามฝั่งและเรือตรวจการ 109 ลำ เรือทำสงครามทุ่นระเบิด 7 ลำ เรือสนับสนุนการยกพลขึ้นบก 9 ลำ แต่ไม่มีเรือพิฆาตและเรือดำน้ำ นอกจากนี้มีกองเรือพาณิชย์นาวี 382 ลำ และท่าเรือสำคัญ 5 แห่ง เมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2553 สำนักข่าวซินหัวของทางการจีนรายงานว่า กองทัพกัมพูชาได้มีการซ้อมรบครั้งใหญ่ใกล้ชายแดนไทยที่จังหวัดกำปงโสม ห่างกรุงพนมเปญไปทางเหนือราวๆ 100 กิโลเมตร และประสบความสำเร็จในการซ้อมยิงจรวด BM21 ในระยะต่างๆเป็นอย่างดี พลเอกเตียบันรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาระบุว่าการฝึกซ้อมรบครั้งนี้เป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการป้องกันประเทศโดยทั่วไปไม่เกี่ยวข้องหรือมีแผนที่จะทำสงครามกับชาติเพื่อนบ้านแต่อย่างใด ทั้งนี้รายงานดังกล่าวอ้างคำพูดของสมเด็จฮุนเซนผู้นำกัมพูชาว่าเครื่องยิงจรวด BM21 นั้นกัมพูชามีใช้ในกองทัพตั้งแต่ปี 1980 แต่เก็บไว้ในคลังนานเกินไปจึงได้นำออกมาฝึกซ้อมดังกล่าว พร้อมทั้งระบุว่าการซ้อมยิงต้องใช้งบประมาณในการยิงแต่ละนัดมากพอสมควรด้วย กัมพูชาทำการทดสอบยิงจรวดหลายลำกล้องแบบ BM21 จำนวน 8 คัน โดยทำการยิงจรวด 200 นัดในการทดสอบครั้งนี้ และครั้งนี้เป็นการทดสอบอาวุธด้วยกระสุนจริงเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่กัมพูชายุติเสร็จสิ้นสงครามกลางเมืองเมื่อปี 2541 ซึ่งตามข้อมูลบางแหล่งแล้ว กัมพูชามีระบบจรวดหลายลำกล้องแบบนี้ประจำการราวๆ 100 ระบบ BM21 เป็นระบบจรวดหลายลำกล้องขนาด 122 มิลลิเมตรไม่นำวิถี ผลิตในสหภาพโซเวียตเดิม ระบบประกอบไปด้วยรถบรรทุก 6 ล้อ โดยรถมีพิสัยปฏิบัติการราวๆ 400 กิโลเมตร ด้านหลังจะเป็นแท่นยิง ซึ่งมีท่อยิงจำนวน 40 ท่อ ทำการยิงจรวดได้ 2 นัดต่อวินาที ทำการเล็งด้วยตาด้วยกล้องเล็งข้างตัวรถ โดยมีพลประจำรถ 5 นาย ทำการยิงได้ภายใน 3 นาทีนับจากรถจอดและเปลี่ยนที่ตั้งได้หลังจากทำการยิงเสร็จแล้วภายใน 2 นาที การบรรจุจรวดทำด้วยคนใช้เวลาราวๆ 10 นาที ตัวจรวดของ BM21 นั้นมีขนาด 122 มิลลิเมตรเป็นหลัก แต่ก็มีหลายแบบให้เลือกใช้ตามแต่ภารกิจ โดยมีตั้งแต่จรวดติดหัวรบบรรจุดินระเบิด จรวดบรรจุกับระเบิดรถถังหรือระเบิดสังหารบุคคล จรวดบรรจุอมภัณฑ์ย่อย หรือลูกระเบิดขนาดเล็กเพื่อทำลายรถถัง ระเบิดควันไปจนถึงทุ่นระเบิดใต้น้ำ โดยมีระยะยิงราวๆ 30-40 กิโลเมตร ข้อดีของ BM21 ก็คือยิงได้แต่ละครั้งเป็นจำนวนมากพร้อมๆกัน แต่ข้อเสียคือมันไม่มีความแม่นยำเอาเสียเลย จึงไม่สามารถทำการโจมตีที่ต้องใช้ความแม่นยำสูงได้ ดังนั้นจุดมุ่งหมายของ BM21 ก็คือการทำลายพื้นที่วงกว้าง โดย BM21 1 หน่วยนั้นมีจรวด 40 นัด และจรวดทั้ง 40 นัด สามารถยิงหมดได้ภายในเวลาเพียง 20 วินาทีเท่านั้นเอง โดย 1 กองพันจรวด BM21 จะบรรจุทั้งหมด 18 ระบบ นั่นคือ 1 กองพันสามารถทำการยิงได้ 720 นัดในการยิง 1 ครั้ง จรวดทั้ง 40 นัดจากรถ 1 คันจะสามารถทำการยิงครอบคลุมพื้นที่ได้ราวๆ 20,000 ตารางเมตร หรือราวๆ 140 คูณ 140 เมตร ดังนั้นคิดคร่าวๆ BM21 1 กองพัน หรือ 18 คันรถ สามารถทำลายเป้าหมายได้ในพื้นที่ราวๆ 0.9 ตารางกิโลเมตร โดยกัมพูชาได้รับ BM21 หลายระบบนี้มาจากโซเวียตตั้งแต่ยุคสงครามกลางเมือง และหลังจากที่ขุดขึ้นมาซ้อมยิงไม่ถึงปี BM21 ก็มาปรากฏกายและสำแดงเดชทั้งที่แถบเขาพระวิหารจังหวัดศรีสะเกษและที่ปราสาทตาควายตาเมือนธมจังหวัดสุรินทร์และแน่นอนเมื่อกัมพูชาเตรียมพระเอกของงานอย่าง BM21 พ่อหนุ่มลูกดกมาโชว์กองทัพไทยก็คงไม่มีอะไรต้อนรับนอกจากปืนใหญ่ลากจูงและปืนใหญ่อัตราจรอย่าง M119 M198 GHN 45 และปืนใหญ่อัตราจรตัวทีเด็ดจากประเทศลูกพี่ของกัมพูชาเองซีซ่า M119 ปืนใหญ่ลากจูงขนาด 105 มิลลิเมตรจากสหรัฐอเมริกา มีต้นแบบมาจากปืนใหญ่ลากจูง L118 ของอังกฤษที่สหรัฐอเมริกาซื้อสิทธิบัตรมาผลิตเองทดแทนปืนใหญ่ลากจูงแบบ M102 ปืนใหญ่ M119 นี้เข้าประจำการในกองทัพสหรัฐตั้งแต่ปี 1989 และอยู่ในสายการผลิตจนถึงปี 2013 ระหว่างที่อยู่ในสายการผลิตได้มีการอัปเกรดเป็น M119A1 A2 และ A3 ตามลำดับ จุดเด่นของปืนใหญ่ M119 คือมีน้ำหนักเบาเพียง 1,937 กิโลกรัม มีความคล่องตัวสูงมาก สามารถลากจูงด้วยรถยนต์บรรทุกขนาดเบาหรือรถบรรทุกทั่วไป รวมถึงสามารถเคลื่อนย้ายทางอากาศได้ด้วยเฮลิคอปเตอร์แบบแบ็คฮอคหรือซีนุกและเครื่องบินลำเลียง C-130 เป็นต้น สามารถเตรียมการยิงและย้ายที่ตั้งได้รวดเร็ว มีกระสุนให้เลือกใช้งานหลายชนิด ทั้งกระสุนระเบิดแรงสูง กระสุนควัน กระสุนต่อระยะ โดยมีระยะยิงไกลสุด 19.5 กิโลเมตร และอัตราการยิงสูงสุด 8 นัดต่อนาที อัตราการยิงต่อเนื่อง 3 นัดต่อนาที ใช้พลประจำปืน 5-7 นาย ประเทศไทยเป็นลูกค้าต่างประเทศรายแรกๆของปืนใหญ่ M119 ปืนใหญ่รุ่นนี้นับเป็นหนึ่งในปืนใหญ่ที่ทันสมัยที่สุดของกองทัพบกไทยในห้วงเวลานั้น M198 เป็นปืนใหญ่ขนาดกลางกระสุนวิถีโค้งที่ผลิตจากประเทศสหรัฐอเมริกาเช่นกัน มีขนาดกว้างปากลำกล้อง 155 มิลลิเมตรและความยาวของลำกล้อง 39 คาลิเบอร์ โดยความยาวของปืนทั้งกระบอกนั้น 12.34 เมตร ปืนทั้งกระบอกหนัก พร้อมรถรองปืน 7,030 กิโลกรัม เกลียวในลำกล้อง 40 เกลียวเวียนขวา 1 รอบต่อ 20 คาลิเบอร์ แบบการทำงานด้วยมือมีอัตราเร็วในการยิง 2-4 นัดต่อนาที ระยะยิงไกลสุด 30 กิโลเมตร เครื่องป้อนกระสุนด้วยมือ กระสุนแยกบรรจุขนาด 155 มิลลิเมตร ทั้งนี้ในการใช้งานทางยุทธวิธีปืนใหญ่ M198 นั้นนับเป็นปืนใหญ่กลางกระสุนวิถีโค้ง รางปืนแบบแยกรางยิงทีละนัด เครื่องลั่นไกชนิดดึงต่อเนื่อง เครื่องปิดท้ายแบบควงเกลียวเสาะร่อง เครื่องรับแรงสะท้อนถอยหลังแบบไฮโดรนิวเมติก คือของเหลวร่วมกับแก๊ส ใช้ยิงโดยวิธีเล็งตรงและเล็งจำลอง เคลื่อนที่ลากจูงไปด้วยรถ คือรถยนต์บรรทุกขนาด 5 ตัน นอกจากในประเทศสหรัฐอเมริกาที่ใช้ปืนใหญ่แบบ M198 เป็นล่ำเป็นสันแล้วยังมีกองกำลังที่ถูกส่งไปปฏิบัติภารกิจที่องค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือนาโตและกองพลอาวุธเบาอีกหลายประเทศที่ใช้งาน เนื่องจากปืนใหญ่แบบ M198 นั้นสามารถขนส่งทางอากาศได้ทั้งกองพัน ปืนใหญ่ M198 เข้าประจำการที่หน่วยกองพันทหารปืนใหญ่ของกองทัพบกไทยในปีพุทธศักราช 2525 จำนวน 62 กระบอก ก่อนจะซื้อเพิ่มเติมในปี 2555 อีก 54 กระบอก GHN 45 หรือย่อมาจากคำว่ากันฮาวิเซอร์นอริคัมเป็นปืนใหญ่วิถีราบขนาด 155 มิลลิเมตรแบบลากจูง ที่ออกแบบโดยเจอรันบูดและพัฒนาขึ้นโดยบริษัทนอริคัมประเทศออสเตรีย โดยปรับปรุงให้มีลำกล้องปืนยาวขึ้นจาก 39 คาลิเบอร์เป็น 45 คาลิเบอร์ทำให้ระยะยิงไกลสุดเพิ่มเป็น 39.6 กิโลเมตร และมีอัตรายิงปกติที่ 2 นัดต่อนาที แต่สามารถยิงเร็วที่สุดได้ถึง 7 นัดต่อนาที อายุลำกล้อง 2,500 นัด โดยในรุ่นลากจูงปกตินี้มีน้ำหนัก 10,070 กิโลกรัม และรุ่นติดตั้งเครื่องช่วยเดินทางระบบ APU จะมีน้ำหนัก 12,382 กิโลกรัม กองทัพบกไทยได้จัดหาปืนใหญ่แบบ GHN 45 เข้าประจำการในปีพุทธศักราช 2534 โดยมีชื่อเรียกทางราชการว่าปืนใหญ่หนักกระสุนวิถีราบแบบ 34 หรือปนร 34 โดยจัดหาในอัตราประจำการ 4 กองพัน และของใหม่ล่าสุดวันนั้นของกองทัพบกไทยที่ได้มีโอกาสสร้างผลงานในสมรภูมิที่มีต้นต่อความขัดแย้งมาจากเจ้าจักรวรรดิอย่างประเทศฝรั่งเศส ในเวลาเพียงไม่กี่เดือนหลังจากที่มันถูกส่งออกมาจากโรงงานที่ประเทศฝรั่งเศสนั่นเอง ซีซ่า ปืนใหญ่อัตราจรขนาด 155 มิลลิเมตรติดตั้งบนรถบรรทุกล้อยาง 6x6 ล้อ ซึ่งจัดเป็นปืนใหญ่เคลื่อนที่แบบหนึ่งที่ดีที่สุดในโลก และก่อให้เกิดปืนใหญ่อัตราจรแบบที่คล้ายกันขึ้นในภายหลังในอีกหลายประเทศ โดยความคล่องตัวสูงคือข้อดีที่สุดที่ติดตัวมากับซีซ่า ซีซ่านั้นผลิตโดยความร่วมมือของ2บริษัท คือตัวปืนนั้นถูกพัฒนาขึ้นมาโดยบริษัทเกียรติหรือปัจจุบันคือ Nexter System ซึ่งเป็นบริษัทกลาโหมของฝรั่งเศส และบริษัท Law Industry ของประเทศฝรั่งเศส ในโครงการทดแทนปืนใหญ่อัตราจรรุ่นเก่า เปิดตัวครั้งแรกในปี 1994 และเริ่มพัฒนาเต็มระบบในปี 1996 ตามแผนพัฒนาอาวุธยิงสนับสนุนเคลื่อนที่เร็วตามความต้องการของกองทัพบกฝรั่งเศส ต่อมาในปี 1998 มีการส่งมอบรถต้นแบบ1ระบบให้กองทัพฝรั่งเศสนำไปทดสอบ จนได้รับสัญญาว่าจ้างผลิตในเดือนธันวาคมปี 2004 และเข้าสู่สายพานการผลิตในเดือนมิถุนายน 2006 ซึ่ง 72 ระบบนั้นจะผลิตให้กับกองทัพบกฝรั่งเศสก่อน เพื่อทดแทนปืนใหญ่รุ่นเก่า ในเดือนเมษายนปี 2007 ซีซ่าระบบแรกถูกนำไปทดลองยิง และอีก 7 ระบบถูกผลิตในปี 2008 ก่อนที่มันจะถูกนำออกปฏิบัติงาน ในงานสำหรับกองกำลังรักษาสันติภาพในภาคใต้เลบานอน และนำไปใช้ในประเทศมาลี เพื่อช่วยเหลือรัฐบาลของอดีตดินแดนอาณานิคมแอฟริกาแห่งนี้ ปราบปรามฝ่ายกบฏที่มีภายในประเทศ ก่อนที่ท้ายที่สุดมันจะไปสร้างชื่อสุดขีดในสมรภูมิอัฟกานิสถาน ในมาลี ในเลบานอน และในอิรักในเวลาต่อมา โดยปืนใหญ่อัตราจรซีซ่านี้ใช้พลประจำรถ 3-5 นาย โดยรุ่นแรกนั้นใช้แคร่ฐานรถบรรทุก 6x6 เรโนเชอร์ป้า 10 หรือยูนิม็อก U2450L สามารถลำเลียงโดยเครื่องบินลำเลียง C-130 Hercules หรือ A400M ได้ ตัวรถสามารถนำกระสุนไปได้ 16 นัด โดยซีซ่านั้นมีขนาด 52 คาลิเบอร์ และมีอัตรายิงสูงสุดคือ 6 นัดต่อนาที แต่สามารถยิงได้เร็วสุด 3 นัดด้วยเวลาเพียง 15 วินาที และระยะไกลสุดสามารถยิงได้ถึง 42 กิโลเมตร เป็นปืนที่มีมุมยิง 0-60 องศา และมีมุมส่าย 30 องศา คือ 15 องศาซ้าย และ 15 องศาขวา มีระบบการคำนวณเตรียมการยิงที่รวดเร็วแม่นยำ ซึ่งระบบควบคุมการยิงนั้นคือ Fast Hit ระบบคอมพิวเตอร์แผนที่ดาวเทียม SAGEM Sigma 30 ระบบควบคุมการยิงและค้นหาเป้าหมายด้วยเรดาร์ ROB4 Muscle สำหรับโจมตีเป้าหมาย ทำการรบได้ทุกสภาพพื้นที่ ซีซ่ามีระบบสั่งการรวมที่เรียกว่า C4I หรือ Command Control Communication and Intelligence ซึ่งระบบการทำงานเหล่านี้เรียกว่า Onboard Terminals ใช้สื่อสารแบบเรียลไทม์จัดลำดับเป้าหมายที่ต้องการทำการยิงณที่ตั้งไว้ และทำการยิงตามการร้องขอตามเป้าหมายที่หลากหลายได้ด้วยตัวเอง การควบคุมตัวปืนนั้นควบคุมด้วยระบบไฮดรอลิกและระบบการยิงกึ่งอัตโนมัติ สามารถเตรียมการยิงได้น้อยกว่า 1 นาที ตัวปืนสามารถใช้กระสุนได้หลายแบบตามแต่ชนิดของเป้าหมาย เช่นกระสุนแบบ EFP ที่ยิงได้ไกล 34 กิโลเมตร และแตกกระจายออกสู่เป้าหมายสำหรับทำลายกลุ่มยานเกราะ เพื่อเจาะด้านบนของหลังคายานเกราะเหล่านั้น หากใช้กระสุนส่งสำหรับหัวระเบิดแรงสูง จะสามารถยิงได้ไกลถึง 42 กิโลเมตรเป็นต้น ประเทศไทยนั้นเป็นลูกค้าต่างประเทศของปืนใหญ่อัตราจรซีซ่าประเทศแรก โดยไทยได้สั่งซื้อปืนใหญ่อัตราจรซีซ่าจำนวน 6 ระบบหรือ 1 กองร้อย ในเดือนเมษายน 2006 เดิมทีกองทัพบกมีความต้องการ 18 ระบบหรือ 1 กองพัน แต่ถูกตัดงบประมาณจนเหลือเพียง 1 กองร้อย และกองทัพบกไทยใช้รถลำเลียงแบบเดียวกับกองทัพบกฝรั่งเศสคือเรโนเชอร์ปาที่เป็นรถเครื่องยนต์ดีเซล 240 แรงม้า อัตราขับเคลื่อน 13.6 แรงม้าต่อตัน ระยะทำการ 600 กิโลเมตร ความเร็วมัธยัสถ์ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หลังจากที่ไทยจัดหาปืนใหญ่แบบอัตราจรซีซ่าแล้วลูกค้าประเทศถัดมาก็คือซาอุดิอาระเบีย ที่ทำการสั่งซื้อ 80 ระบบในปี 2006 และต่อมาจัดหาเพิ่มเติมอีก 52 ระบบ ส่งผลให้ซาอุดิอาระเบียเป็นผู้ใช้งานปืนใหญ่อัตราจรซีซ่ารายใหญ่ที่สุดด้วยจำนวน 132 ระบบ และลูกค้าประเทศถัดมาก็คืออินโดนีเซียที่สั่งซื้อ 36 ระบบในปี 2012 ต่อมาจัดซื้อเพิ่มเติมอีก 18 ระบบในปี 2017 โดยนอกจากฝรั่งเศส ไทย ซาอุดิอาระเบีย และอินโดนีเซีย ซึ่งมีปืนใหญ่อัตราจรซีซ่าเข้าประจำการแล้ว ก็ยังมีเดนมาร์ก 19 ระบบ โมร็อกโกอีก 30 ระบบ และสาธารณรัฐเช็กที่สั่งซื้ออีก 52 ระบบ มีเว็บไซต์ข่าวการทหารหลายแห่งบันทึกเอาไว้ว่า ในเดือนเมษายน 2554 เพียงเดือนเดียว กองทัพบกไทยซึ่งมีปืนใหญ่ซีซ่าในครอบครอง 6 ระบบ ได้นำไปใช้ที่ชายแดนไทยกัมพูชา ในกรณีพิพาทตั้งแต่ปราสาทเขาพระวิหารจนถึงปราสาทตาควาย และปราสาทตาเมือนธม ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายน 2554 โดยไม่ได้ระบุจำนวน โดยมีข้อมูลจากฝ่ายไทยกล่าวว่า เฉพาะซีซ่าไม่นับรวมปืนใหญ่หน่วยอื่น สามารถยิงทำลายรถบรรทุกจรวด BM21 ของกัมพูชาได้ไม่น้อยกว่า 4 คัน กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อ ทุกนาม ทุกดวงวิญญาณ เพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้ เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel